สวัสดีครับ วันนี้ผมมีรถบรรทุกมาให้ชม 5 คันเหมือนเคยครับ มาเริ่มกันเลย คันที่ 1 10 ล้อดั้มเกษตร เพลาเดียว ตัวรถหนัก 9 ตัน รุ่นนี้เน้นงานเกษตร บรรทุกจุ เครื่องใหญ่ 6HL ติดเทอร์โบ รามเทอร์โบ หม้อน้ำใหญ่ เดินทางไกลหรือใช้งานหนักหายห่วง ความเย็นเครื่องอยู่ครบ ช่วงล่างแน่น แชสซีสวย รถดูแลมาตลอด เครื่องยนต์ 6HL แข็งแรง ติดเทอร์โบเพิ่มเติม วิ่งขึ้นทางชันไม่อืด เกียร์นิ่ม ช่วงล่างสมบูรณ์ ยางดี 10 เส้น สลับได้ใช้งานต่อยาว แอร์เย็น ขับสบาย แชสซีไม่มีชนหนัก กระบะเนียมกว้าง 2 เมตร 50 ยาว 6 เมตร 30 สูง 2 เมตร 10 โหลดจุ รถพร้อมใช้งานจริง ราคา 670,000 บาท พร้อมเอกสารโอน ต่อรองได้ครับ สนใจดูรถได้ที่อำเภอบางเลน จังหวัดนครปฐม ติดต่อ 084-661-5969 แนะนำพี่น้องหากจะซื้อรถ ดูรถจริงให้มั่นใจก่อนโอนเงินทุกครั้งครับ